สวัสดีครับ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะครับ ครูชื่อนายณัฐวุฒิ จันทาบนะครับ สำหรับวันนี้ครูก็มีนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังนะครับ มีนิทานชื่อว่าต้นกล้าอดออมนะครับ เด็กๆลองสังเกตรูปภาพสิครับ มีรูปอะไรบ้างเอ่ย
กระปุกออมสินครับ
ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งมีเด็กชายชื่อต้นกล้า เช้าวันเสาร์ต้นกล้าได้ไปเล่นที่บ้านของโตโน่ ต้นกล้าเห็นโตโน่มีรถคันใหม่ ต้นกล้าจึงพูดว่า โตโน่นั่นรถคันใหม่ของตของเราของทำไมสวยจัง โตโน่ตอบว่าใช่ใช่รถคันนี้แม่ซื้อให้เราใหม่ เด็กๆลองสังเกตสิครับ รถสวยไหม
สวยครับ
รถมีสีอะไรเอ่ย
สีแดงครับ
เมื่อต้นกล้าเห็นรถคันใหม่ของโตโน่ ต้นกล้ารีบไปรีบวิ่งไปบอกคุณแม่ทันที คุณแม่ครับ ผมอยากได้รถคันใหม่ครับ คุณแม่ตอบกลับต้นกล้าว่า ถ้าต้นกล้าอยากได้รถคันใหม่ ต้นกล้าต้องเก็บตังค์ซื้อเองนะครับ คุณแม่จึงแนะนำวิธีการออมเงินให้ต้นกล้าฟัง ต้นกล้าตั้งใจฟังเป็นอย่างมาก เมื่อต้นกล้าได้ฟังที่คุณแม่บอกกลับถึงบ้านทุกเย็น ต้นกล้าจะนำเงินที่เหลือจากค่าขนมไปที่ไปโรงเรียนไปหยอดใส่กระปุกออมสิน ที่บ้านของเด็กๆมีกระปุกออมสินไหมครับ
มีครับ
คุณแม่ต้นกล้าดูซิว่ากระปุกออมสินของหนูได้กี่บาทเอ่ย ต้นกล้าตอบคุณแม่ไปว่า ผมเก็บเงินได้ไม่ถึงซื้อรถครับคุณแม่ ต้นกล้าเขย่ากระปุกออมสินแล้วนำเงินออกมาให้คุณแม่ดู คุณแม่พูดว่าเดี๋ยวที่เหลือแม่จะออกให้เอง เป็นรางวัลที่ต้นกล้ารู้จักอดออมและเชื่อฟังแม่ และแล้วคุณแม่ได้พาต้นกล้าไปร้านขายรถ ต้นกล้าตั้งใจเลือกรถคันใหม่ อย่างมีความสุข เด็กๆลองสังเกตสิครับ ในในนี้มีรถสีอะไรเอ่ย
สีเหลืองครับ
โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับนิทานต้นกล้าอดออมนะครับ สนุกไหมครับ
สนุกครับ
แต่เอ๊ะเด็กๆอยากได้ของเล่นคันอยากได้ของเล่นคันใหม่เด็กๆต้องทำยังไงเอ่ย
เก็บตังค์ครับ
เก็บตังค์วันละเท่าไหร่ดีนะ
วันละห้าบาทครับ
ในตัวละครเด็กๆอยากเป็นคนไหนเอ่ย
ต้นกล้าครับ
เพราะทำไมอยากเป็นต้นกล้าครับ
ต้นกล้าอดออม
ใช่แล้วครับ ต้นกล้าเป็นเด็กดีตั้งใจฟังพ่อแม่นะครับ แล้วก็อดออมเงินซื้อรถคันใหม่เป็นของตัวเองนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับนิทานต้นกล้าอดออมนะครับ สนุกไหมครับ
สนุกครับ
ถ้าสนุกนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าครูก็มีนิทานเรื่องอื่นมาให้เด็กๆฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย